ขี่หลังเสือลงยาก เย่ฉงซินเริ่มรู้สึกเสียใจ เมื่อวานไม่ควรให้อือจาวขอโทษต่อหน้าคนอื่น วันนี้ไม่ต่างอะไรกับการย่างนางบนไฟ ภายในใจรู้สึกตำหนิฟางเฉิงหลางที่รับปากเรื่องนี้ หื อือจาวส่งเสียงหือเบาๆ เสียงไม่ดัง แต่กลับแฝงไปด้วยความกดดันอย่างแปลกประหลาด กลุ่มคนเริ่มเกิดความโกลาหล ทุกคนต่างเฝ้ารอปฏิกิริยาของเย่ฉงซิน เย่ฉงซินได้แต่กัดฟันรับขลุ่ยจือหยุนที่อือจาวยื่นมาเอาไว้ ขอบคุณศิษย์พี่ ตูม ความโกรธเคืองที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้นพุ่งทะลักออกมา หลานจือหยีทั้งตะลึงทั้งโมโห ดวงตามีสีแดงเล็กน้อย อือจาว ลูกศิษย์ที่อยู่โดยรอบตกใจอย่างแรง ต่างพากันขยับถอยหลังด้วยสีหน้าหวาดผวา เย่ฉงซินถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยสัญชาตญาณ เนื่องจากสีหน้าท่าทางในตอนนี้ของหลานจือหยีนั้น มันน่ากลัวเกินไป แม้แต่นางยังอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัว จือหยี ใจเย็นๆก่อน ตอนนี้สถานการณ์ของเจ้าไม่ปกติเลย ฟางเฉิงหลางเดินเข้าไปขวางอยู่ด้านหน้าอือจาว เขาตบแขนหลานจือหยีเพื่อปลอบโยน วินาทีต่อมา เขาชะงักงัน แขนทั้งสองของหลานจือหยีกำลังสั่นสะท้าน นี่เป็นครั้งแรกที่ฟางเฉิงหลางตระหนักได้ว่า หลานจือหยีมิได้รังเกียจอือจาวอย่างที่เขาแสดงออกมา ข้าขอโทษไปแล้ว ของขวัญแทนคำขอโทษก็มอบให้ไปแล้ว เช่นนั้นข้าก็ไม่รบกวนทุกคนแล้ว อือจาวประสานมือแบบส่งเดชแล้วเดินจากไป ทิ้งทุกคนที่ตกตะลึงเอาไว้ด้านหลัง นางจากไปแบบนี้เลยหรือ ใครบางคนพึมพำด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เมื่อก่อนหลานจือหยีเพียงแค่ขมวดคิ้ว อือจาวก็จะวนเวียนอยู่รอบตัวเขาอย่างกังวล วันนี้กลับไม่แม้แต่จะถามสักคำ ราวกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างไรอย่างนั้น หรือว่า นาง บ้าไปแล้ว สีหน้าท่าทางของหลานจือหยีเหม่อลอยเล็กน้อย จากไปแล้วหรือ นี่อือเจ้าจากไปแล้วหรือ มิได้เอ่ยขอโทษ มิได้กล่าวอธิบาย จากไปอย่างดื้อดึงเช่นนี้ ความประหลาดใจเกิดขึ้นเป็นเวลาสั้นๆ จากนั้นความเดือดดาลอย่างล้นฟ้าก็เข้ามาแทนที่ ดี ดีมาก ความโกรธกระแทกอยู่ในอกไม่หยุด หลานจือหยีกัดฟันกรอด จือหยีเจ้าใจะเย็นๆก่อน ตอนนี้สถานการณ์ของเจ้าไม่ปกติเลย ฟางเฉิงหลางปวดสมองยิ่งนัก เดิมคิดว่าความขัดแย้งระหว่างศิษย์น้องหกกับศิษย์น้องเล็ก คลี่คลายลง ทุกคนจะสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ศิษย์น้องรองและศิษย์น้องหกกลับมีความขัดแย้งกันขึ้นมาอีกเสียอย่างนั้น หลานจูหยีดูตาแดงก่ำ เขาใจเย็นมาก ฟางเฉิงหลังทอดถอนใจ เขายิ้มออกมาเล็กน้อย แล้วหันมองเล่หยุน เย่ฉงซิน ศิษย์น้องเล็กเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ ข้าจะคุยกับศิษย์น้องรองของเจ้าหน่อย เย่ฉงซินเหลือบมองหลานจือหยี นางพยักหน้าอย่างรู้สถานะ ไม่กล้าเอ่ยถึงเรื่องขลุ่ยจือหยินเลย และจากไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าลูกศิษย์คนอื่นอยากดูเรื่องสนุก ก็ไม่กล้าทำอย่างโจ่งแจ้ง จึงจากไปอย่างไม่เต็มใจ ฟางเฉิงหลางกล่าวกับหลานจูหยีด้วยน้ำเสียงเย็นชา ตามข้ามา เซียนเชียงเหยียนปิดด่านบำเพ็ญเพียรตลอดทั้งปี ฟางเฉิงหลางมีสถานะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ จึงค่อนข้างมีอำนาจบารมี แม้ว่าในใจของหลานจูหยีจะมีความไม่เต็มใจอยู่มากมาย ก็ไม่กล้าที่จะขัดคำสั่ง ทั้งสองหาที่สงบบนยอดเขาตูเย่ จือหยี วันนี้เจ้าบุ่มบ่ามเกินไปแล้ว ฟางเฉิงหลังมีท่าทางเข้มงวด หากไม่ใช่เพราะมีเขาอยู่ ยอดเขาตูเย่คงไม่กลายเป็นตัวตลกของนิกายเต่าทั้งห้า ศิษย์พี่ใหญ่ เป็นอือเจ้าที่ทำให้ข้าอับอายก่อน นับแต่นี้ไปข้ากับนางไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันอีกแล้ว เหลวไหล ฟางเฉิงหลางตวาดเสียงดุ ศิษย์น้องหกทำให้เจ้าอับอายอย่างไร นางเอาของของข้าไปมอบให้คนอื่น แค่หลานจือหยีนึกถึงภาพเหตุการณ์ในเมื่อสักครู่ ก็รู้สึกว่าไฟโมโหในอกได้ลุกลามไปทั่วร่าง ดังจะแผดเผาร่างและวิญญาณของเขาจนหมดสิ้น นั่นไม่ใช่คนอื่น นั่นคือศิษย์น้องเล็กของเจ้า คือเย่ฉงซิน เจ้าสนิทกับศิษย์น้องเล็กมาตลอดมิใช่หรือ เหตุใดถึงรับไม่ได้ล่ะ หลานจือหยีชะงัก ความงงๆแวบไปในดวงตา นั่นมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันตรงไหน ศิษย์น้องหกกับศิษย์น้องเล็กต่างก็เป็นศิษย์น้องของเจ้า มันแตกต่างกันตรงไหนหรือ นาง เขา ข้า เขาพูดไม่ออก สุดท้ายก็กัดฟัน มันไม่เหมือนกัน